สวัสดีครับ อยู่กับ คิว พี พี Shop เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Kawasaki KSR นะครับผม ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถบ้านๆเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆเดิมทุกจุดนะครับผม โช้คเป็นโช้คหัวกลับนะครับผมไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ยางหน้าหลัง ยางหน้าใช้ได้นะครับผมไม่รั่วนะครับ ยางหลังอาจจะซึมนะครับผมซึมๆนิดนึง ขายตามสภาพนะเพื่อนๆ คันนี้ราคาว้าวอีกแล้วนะครับผม เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับผม ระบบไฟครบแต่ดังนะครับผม ตำหนิก็จะมีฝาครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมหลุดนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังไม่มีนะครับตำหนิ แล้วก็ขาสตาร์ท ขาสตาร์ท มันไม่เด้งกลับนะครับ อุ้ยล้มล้ม <laughs> มันไม่ดีดกลับนะครับผม แค่นี้เองนะครับ นอกนั้นปกติเครื่องดีนะครับผม รถบ้านแท้ไมล์แท้นะครับผมไมล์วิ่งแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเลขไมล์ขึ้นปกตินะครับ เลขไมล์แท้ๆเลยนะครับ กระปุกไมล์ เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นเครื่องสีทองนะครับผม ฝาสูบสีดำนะครับ เบรกหน้าหลังเป็นดิสนะครับผม เอกสารครบโอนนะครับเพื่อนๆ นี่ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ มาเราแพนกล้องไปดูกันช้าๆนะครับผม นี่สติกเกอร์มอก็ยังอยู่นะครับ โช้คใช้ได้คาบูล้างให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม สวิตช์ off run ใช้ได้ปกตินะครับ รถเดินเบาปกตินะครับ โช้คใช้ได้นะครับ สูงต่ำใช้ได้ปกตินะ ไฟเลี้ยวแต่ ใช้ได้ครับ ซื้อไปแค่เปลี่ยนไฟเลี้ยวใส่ใหม่นะครับผม แต่ใช้ได้ไฟหน้าใช้ได้ นะครับนี่ เดิมมากเพื่อนๆ มา เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทง่ายมากครับผม ตัวนี้นะมันมันจะดีดกลับเป็นบางครั้งนะครับ สปริงน่าจะอ่อน เครื่องดีไม่ดังไม่ควันนะครับผม แข็งเครื่องไม่มีแตกนะครับ โครงเดิมเครื่องเดิม อาร์มเดิมนะครับ แม็กล้อเดิมทุกอย่างนะครับผม เดิมทุกชิ้นเลย แต่ แต่ดังอยู่เดี๋ยวต้องปรับขึ้นอีกนิดนึง ยังไม่ได้ปรับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับผมราคาเพียงจัดไปนะครับผม แปดพันเก้าร้อย บาทนะเพื่อนๆใครเร็วใครได้นะครับผมราคานี้ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมเอกสารครบโอนรถบ้านเดิมพร้อมใช้งานนะครับผม ไฟมีนะครับแบตไม่มีเฉย ฝาถังน้ำมันเปิดใช้งานได้ปกติย้ำกันอีกทีเป็น Kawasaki KSR นะครับผม เอกสารครบโอน จัดไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทนะเพื่อนๆ แปดพันเก้าร้อย บาทเลขไมล์เดิมๆเลขไมล์แท้นะผม สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ไม่มีคลัตช์มือนะครับผมขี่ง่ายๆเหมือนเวฟเราเลย ใครที่ชอบแต่งวิบากนะครับผมหรือว่าเอาไปขี่เดิมๆนะครับขี่ง่ายนะครับเด็กก็ขี่ได้ รถไม่สูงนะครับผมรถไม่สูงขี่ง่ายๆเด็กขี่ง่ายนะครับผม ไม่มีคลัตช์มือ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครสนใจก็มา ถ้าเข้ามาที่เบอร์ติดต่อนะครับผมศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม สี่ หนึ่ง สามนะครับหรือว่าถ้าเข้ามาที่เพจ Facebook ภาษาอังกฤษ คิว พี Shop เพจ Facebook ภาษาไทยเนตรมอเตอร์สะดวกช่องทางไหนก็ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ